ถ้าคุณป่วยบ่อยให้คุณนึกถึงภูมิคุ้มกันก่อนคนเราถ้าสุขภาพไม่ดีมันมีสาเหตุมาจากภูมิคุ้มกันทำงานบกพร่องซึ่งก็มีหลายปัจจัยปัจจัยที่จะทำให้ภูมิคุ้มกันบกพร่อง 1. การขาดการพักผ่อน 2. กินอาหารที่ไม่มีประโยชน์ 3. ขาดการออกกำลังกาย 4. มีความเครียดมากไป 5. ใช้ยารักษาโรคบางชนิดที่กดภูมิคุ้มกันหรือทำลายภูมิคุ้มกันและ 6. ภูมิคุ้มกันไม่ฉลาดปัจจัยบางข้อคุณอาจปฏิบัติแก้ไขได้แต่ในข้อ 6 เป็นเรื่องของพันธุกรรมมันจะแก้ไขยากหน่อยแต่ถ้าทำตามข้อ 1 ถึงข้อ 5 ได้มันก็จะบรรเทาข้อ 6 ได้เช่นกันเพราะว่าข้อ 6 จะเกิดเป็นโรคได้ก็เพราะว่ามีปัจจัยไปกระตุ้นมันมันถึงจะแสดงอาการภูมิคุ้มกันจะทำงานได้เพราะภูมิคุ้มกันมีข้อมูลของเชื้อโรควันนี้ข้อมูลของเชื้อโรคถูกสกัดนำมาเป็นอาหารเสริมแล้วชื่อว่า 4Life Transfer Factor สนใจสั่งซื้อหรือเป็นตัวแทนจำหน่ายคลิกลงชื่อได้ใต้คลิปนี้นะครับ